และในที่สุดก็ถึงโซนามาร์กเวลาประมาณเที่ยง รถก็พาเราลัดเลาะตามไหล่เขาหุบเหวขึ้นมาผ่านชุมชนเห็นชาวบ้านขี่ม้าเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว มองไปเบื้องบนข้างหน้าก็จะพบยอดเขาอันประกอบด้วย หมอกเมฆ ร่องรอยของกาเซียที่ยังปรากฏอยู่บนยอดเขาแห่งโซนามาร์ก หรือต่ำลงมาหน่อยก็จะเป็นทุ่งหญ้าอันเขียว เขาบอกว่าพื้นที่นี้ ถึงฤดูหนาวแล้วจะเป็นลานหิมะทั้งหมดหนาถึงหก ฟุต ไม่สามารถจะเข้ามาได้นอกจากจะใช้ล้อลากเลื่อนเท่านั้น ช่วงเราไปเป็นช่วงฤดู ผ่านพ้นไปแล้วเราก็มาพักรับประทานอาหารกลางวันที่ Hotel Glacier Heights อยู่ที่โซนามาร์ก โซนามาร์กเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดอีกแห่งหนึ่งของแคชเมียร์หรือศรีนาคา ซึ่งอุดมไปด้วยขุนเขาที่สูง ต้นสนที่งดงามเส้นทางที่สวยงามประกอบด้วยโตรกธารหุบเหวลึกแต่บังเอิญช่วงเราไปฝนตกพอดี เราก็คะเนดูแล้วว่าคงรอฝนหยุดไม่ได้เวลาไม่พอแน่จะไปเดินดูอะไรก็ดูไม่ได้ฉะนั้นจึงตัดสินใจเดินทางย้อนกลับ ทุกคนก็ได้บ่นแต่แม่เสียดายจังเสียดายจังที่โซนามาร์กเราเลยไม่ได้เที่ยวที่ไหนนั่งรถมาทานข้าวชมวิวไกลๆถ่ายภาพก็กลับเส้นทางเดิม
आंखों में प्यार का नशा तेरे लिए जाना, तुझसे न कोई मेरी
High hill ภูเขาสูง with
ระหว่างทางขากลับเราก็มาแวะชมธรรมชาติมาเรื่อยๆก็เราบอก High Hill ดูภูเขาสูงสูง Rice Field ทุ่งหญ้าอันเขียวขจี ดินแดนแถวนี้จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งน้ำสายธาร มีต้นข้าวมากมาย มีต้นเมเปิลมีต้นแอปเปิลตลอดเส้นทาง ต้นเมเปิลแต่ละต้นนี่ต้นใหญ่บางต้นเขาบอกมีอายุถึงร้อยสองร้อยปีก็มี
ระวังชิดๆแอบๆหน่อยเด้อ
อันนี้เป็นบริเวณทุ่งหญ้าสีเขียวภูเขาที่งดงามและชุมชนที่อยู่ตามแหล่งนั้นๆ คนขับรถของเราโชเฟอร์หมายเลขสามเราก็ไปเด็ดใบเมเปิลมาให้เราชมว่า โตมากนะครับผมขนาดใบเมเปิลโตกว่าใบหน้าของคนอีก ท่านมาผิดฤดูกาลก็บอก ถ้ามาหน้าหนาวนี่มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีสวยตลอดเส้นทางฉะนั้นตอนนี้จงดูสีเขียวๆไปก่อน
มีแต่ต้นเมเปิลใบโตต้นโต
<laughs> ว่าแล้วก็ยิ้มแห่ จากนั้นคณะเราก็เดินทางต่อมากับศรีนาคา ก็มาชมสวนคือสวนนิชานที่ตั้งอยู่ริมฝั่งของทะเลสาบดาน ซึ่งมีภูเขาชบวานตั้งเป็นฉากหลังที่งดงาม สวนที่นี่เป็นสวนที่ใหญ่ที่สุด บอกว่ามีต้นเมเปิลอายุมากกว่า สี่ร้อย ปีอยู่หลายต้นนะเขาว่าเช่นนั้น <laughs> นอกจากนั้นยังมีต้นดอกบัวสวรรค์ที่หาดูได้ยากอยู่ที่นี่ได้ด้วย แต่เราเดินแล้วเดินเล่าก็หาไม่เจอดอกบัวสวรรค์ ดอกไม้ที่งดงามก็มีบ้างประปราย การจัดสวนที่นี่ไม่เท่าไหร่เท่าที่ดูแล้วนะไม่สมราคาคุย เพราะว่าเป็นสวนหญ้าเรียบๆธรรมดาเขียวขจีมีต้นไม้เป็นระยะระยะ ก็โอเคก็ดูได้นะฮะสวยงามมีนักท่องเที่ยวชาวพื้นเมืองมาท่องเที่ยวกันเยอะ
प्यार तेरा प्यार मुझे खींचे तेरी ओर, ऐसा चला तेरा जोर, तेरा नाम लेके दिल करता है शोर। प्यार तेरा प्यार मुझे खींचे तेरी ओर, ऐसा चला तेरा जोर, तेरा नाम लेके दिल करता है शोर।
การจัดตกแต่งสวนที่นี่จะมีจุดเด่นหรือพิเศษหน่อยก็คงจะเป็นลักษณะของน้ำพุหรือน้ำตก ซึ่งน้ำตกนั้นจะออกแบบให้เป็นน้ำตกลดหลั่นกันลงมาประมาณ สี่ห้า ระดับ ลงมาจากเชิงเขา สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ประทับของ มหาราชาในสมัยก่อน โดยจัดแบ่งเป็น สมมาตร symmetrical balance นะ ตกลดหลั่นลงไปเรื่อยๆเป็นระดับระดับลงไปจนกระทั่งถึงบริเวณหน้าสุดก็จะเป็นแนวถนนรอบเลียบทะเลสาบดาน เดาว่าน้ำนั้นคงจะลอดท่อลงไปใต้ถนนออกไปสู่ทะเลสาบ อันนี้น่าจะเป็นจุดเด่นของสวนที่นี่ การจัดตกแต่งจะดูคล้ายๆกันที่ทัชมาฮาลเช่นเดียวกันระหว่างประตูเข้าไปหาทัชมาฮาลก็จะมีลักษณะการจัดวางเป็นแบบ symmetrical balance เช่นเดียวกัน คือแบ่งซ้ายขวาเท่ากันเป็นแบบสมมาตร เป็นเอกลักษณ์ของการสร้างศิลปะของสมัยโมกุลรุ่งเรือง ก็แล้วว่าต้นเมเปิลเหล่านี้มีอายุไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ปี และที่ศรีนาคาอีกสวนหนึ่งไม่ห่างไกลกันนักก็คือสวนชาลิมา สวนชาลิมานี้สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์โมกุลรุ่งเรืองในเมืองศรีนาคา
ตอนนี้เวลา
แคชเมียร์เป็นแคว้นที่มีชื่อเสียงมากในการจัดสวนตามแบบสไตล์สมัยราชวงศ์โมกุล
ทุ่มหนึ่ง นะมาชมสวนชาลิมา
เนื่องจากมีภูมิอากาศเย็นเหมาะสมในการเจริญเติบโตของต้นไม้และดอกไม้
อยู่ในบริเวณเมืองศรีนาคา
สวนนี้ก็เป็นสวนที่พักผ่อนสวนแห่งความรัก ของกษัตริย์ชาฮังกี
เดินไปข้างใน
ซึ่งเคยปกครองอยู่อัคระก็ได้มาจัดสร้างสวนไว้ที่นี่ด้วย บรรยากาศของน้ำพุน้ำตกก็คล้ายๆกับสวนนิชาเพราะเป็นการออกแบบตามสไตล์โมกุลนั่นเอง ตอนนี้ก็เวลาหนึ่งทุ่มแล้วหลังจากชมสวนคณะเราก็ต้องเดินทางกลับเข้าสู่ที่พักในทะเลสาบดานเหมือนเดิม รถโตโยต้าก็พาเราลัดเลาะเรียบฝั่งทะเลสาบดาน บริเวณนี้ก็จะเป็นตลาดกลางคืนตลาดมืดจะมีชาวพื้นเมืองเอาของที่ระลึกของต่างๆมาวางขายเป็นแถวตลอดแนวเสียดายที่เราไม่ได้ลงช็อปบริเวณนี้ ที่มองเห็นข้างหน้าก็เป็นเฮาส์โบ๊ทหรือโรงแรมเรือนั่นเองเรียงรายอยู่ในทะเลสาบ